ก็คือเรา
Apex นี่
วางเทียบหวีไปในลักษณะระนาบแล้ว จุดไหนที่หวีสัมผัสกับหนังศีรษะ ก็คือจุดที่สมดุลสุดของศีรษะ เราจะแบ่งไว้
จุดนี้ได้ไหมเดี๋ยวเอามาเอาวางใหม่เอาวางใหม่เหรอ อ่า ปล่อยมือเหรอ จุดนี้ได้ไหม
ไม่ได้ไม่เกินไป
ไม่ได้นะฮะสังเกตนะฮะว่าหวีมันเฉียง จุดนี้ได้ไหม จุดนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่าหวีเฉียงอีกละ
ใช่
หาจุด apex เอามือจิ้มไปนี้เอ้ยหวีมันตรงพอดีเลยอันนี้เขาเรียกว่าจุด apex นะ
สูงที่สุด
อ่าจุดที่มันเหมาะสมสำหรับรูปกะโหลกของแต่ละคนนะครับผมก็จะแบ่งเป็นสามเหลี่ยมด้านหน้า
ขนาดคร่าวๆถ้าเราหา apex ก่อน เราก็จะดึงจาก apex ลงไป ตรงมุมขมับ
มุมขมับนะฮะต่อไปหาจุดเสร็จแล้วเราก็จะไปหา จุดที่มันเป็นเหลี่ยมตรงนี้ขมับตรงฝั่งซ้ายและขวานะฮะอ่ะ เอาไว้จัดให้หน่อย โหวันนี้เอาถึงสองทรงให้หน่อยเลยนะ
แต่ถ้าเรา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งเดี๋ยวเขาให้เดี๋ยวให้เขาแบ่งเดี๋ยวผมจะตัด
เราจะแบ่งจาก มุมขมับก่อนนะครับ เราก็จะดึงลากมาสองฝั่งให้มาคอสกันตรง apex
เป็นสามเหลี่ยมเนาะ
มันมัน
ง่ายๆเลยเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้
มันก็คือสองเทคนิคแต่ผลลัพธ์เหมือนกัน แค่แต่เรารู้จุด อยู่ที่เราเลือกใช้ครับผม
จุดนี้ครับบางทีลูกค้าเอ่อช่างคนไหนที่เอาไว้ตัดผมหญิงนะเอาไว้ตัดเป็นหน้ามาก็ได้นะ
อ่า
อ่าตรงนี้
คือการการแบ่งผมอ่ะมันก็สำคัญ ก็คือเราสามารถทำงานได้ง่าย แบ่งเป็นสัดเป็นส่วน
จำ
สองทำไมผมทำไม
ที่ชีวิตเปลี่ยน
อาการแบ่งผมแบบนี้มันเป็น เขาเรียกว่าหนึ่งหนึ่งเทคนิคเฉยๆมันไม่ใช่ว่า
จำกอบเลยจำกอบ
ทุกทรงจะต้องทำแบบนี้ ก็คือหนึ่งหนึ่ง pattern ที่ผม train มาในคอลเลกชันเนี้ย Future Marker เนี่ยครับ
ปีกตึกจำกอบกะ ผิดชีวิตเปลี่ยน
ทำไมต้องแบ่ง จุดสามเหลี่ยมด้านหน้าไว้ก่อน
มีไหนละ
ก็คือเราแบ่งเพื่อดีไซน์ผมด้านหน้า
จำกอบมีไหนละ
เพราะว่า
ตึกเป๋ละ
โจทย์ก็คือ crop
ตึกเป๋ละ
texture crop skin ใช่ไหมครับ
มาเลี้ยงวัว
เราแบ่งเนื้อผมไว้ด้านหน้าเพื่อเราจะดีไซน์ว่าเราจะ setting แบบไหน
มันปิ๊กมาเลี้ยงวัวที่บ้านมัน วัว
จะเป็นหน้าม้าตรงหน้าม้าโค้งอะไร
แต่งผมงัว
เพื่อมาทำมาดีไซน์มาใส่ลูกเล่นทีหลัง เราก็เลยจำเป็นต้อง
มานี่งัว
แบ่งข้างหน้าไว้ก่อน
เสียดายคนโหด